สวัสดีด้วยจ้ะทุกคน ห้าโมงแลงแล้วค่ะทุกคน เปรี้ยว วันนี้เปรี้ยวเฮ็ดงานถึงเที่ยงเลยไหมคะเดี๋ยวเปรี้ยวก็กลับมากินข้าวอยู่บ้านแล้วก็เฮ็ดงานเครื่องมือมื้อนี้เนาะค่ะเปรี้ยวพักผ่อนบัดนี้ทุกคน เปรี้ยวน่ะไหมค่ะหลับเพลินจนตื่นมาอีกเที่ยนึงห้าโมงแลงแล้วบัดนี้หิวเด้อค่ะ ว่าเซ็ตหยังกินดีเนาะหิวขนมเส้นค่ะ เปรี้ยวก็เลยลวกขนมเส้นเส้นขนมเส้นเนาะค่ะเสร็จแล้วก็เอาใส่ผักเคี้ยวน้ำเอ่ออยากกินผักลวกน้ำใส่น้ำกันนะไหมคะว่าสิ ซกเล็กใส่กับน้ำปลาร้าต้มไข่ไว้จะกินมื้ออื่นน้ำนะคะ ส่วนอันนี้ก็เฮ็ดบักพริก ว่าจะเอาบักพริกเนี่ยค่ะไอ อันนี้เปรี้ยวออกมาจากช่องแข็งเนาะค่ะเปรี้ยวจงอันสีเขียวไว้นี่เพราะว่าสีเขียวนี่เปรี้ยวมักค่ะเวลาอันนี้ล้างแล้วเด้ค่ะ เวลาไปตำแจ่วมันหอมไหมค่ะเปรี้ยวว่าถ้าเปรี้ยวเอาขั่วไว้จังซี่มันหอมดีเปรี้ยวก็เลยเอาไว้นะคะเปรี้ยวก็ใส่บักเขือเทศลงไปแล้วก็กระเทียมกีบหนึ่งอะค่ะพ่อบ้านเปรี้ยวแล้วมักกินตำแจ่วน่ะไหมค่ะใส่กระเทียมไปจีบเดียวเปรี้ยวมักกระเทียมเวลามันเป็นแบบนี้นะคะมันเฮ็ดให้หอมเนาะค่ะเนาะข้างในมักไผมักมันเนาะ ต้องหัวหอมด้วยค่ะหัวหอมฝรั่งก็ใหญ่ใหญ่เด้ นี่หั่นไว้ <laughs> สิเอาอบนะคะทุกคน อันนี้ก็เอาน้ำปลาแดกใส่ด้วยค่ะ แล้วก็ซอยพวกหัวหอมลงไป เนาะค่ะเนาะ แล้วก็นี่พวกพริกเนาะค่ะก็จะเอาเทลงไปด้วยค่ะบัดนี้นี่ค่ะ พริกเดือเนื้อปลาที่แกะไว้ก็ทิ้งลงไปค่ะ ก็ปิดฝาไว้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกุ้งเนาะค่ะ กุ้งแช่แข็งค่ะ เขาก็จะออกรสชาตินัวๆหน่อยนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วบะขามเปียกนะคะเปรี้ยวชอบกินนะคะย่างบักพริกใส่แน่แล้วก็ใส่พริกป่นก็แซ่บไปอีกแบบนะคะ นี่แหละค่ะ ลวกขนมเส้นอยากหลาย ใส่ผักมาน้ำนะคะ นี่ไข่ต้มนะคะ นี่แหละจ้า อืม เป็นตาแซ่บให้ สวัสดีจ้าทุกคน เจอกับเปรี้ยวอีกแล้วนะจ้า วันนี้เปรี้ยวจะกินเนี่ย ขนมจีน ขนมจีนอะไรเนาะขนมจีนน้ำซาวนะคะทุกคน เปรี้ยวกับต้มใส่ กระชายแล้วก็น้ำปลาร้านะคะ ถ้าผู้ใดมักน้ำปลาแดกนี่อย่างก็เทลงไปเพิ่มเนาะค่ะเนาะแล้วแต่ผู้มัก อยู่เมืองนอกอะค่ะทุกคนจะเป็นอหย่างที่แบบว่า อยากเฮ็ดอหย่างง่ายๆให้ตัวเองนะคะ เปรี้ยวนอนหลับ จะตื่นขึ้นมาเปรี้ยวก็อยากก็เลยต้องเฮ็ดเบิ่งนะคะ ไม่รู้หรอกค่ะทุกคน ลวกใส่ผักเคี้ยว นี่แหละค่ะ เมียปันใดก็ต้องเฮ็ดกินเองได้ค่ะอยู่เมืองนอก <laughs> บ่มีให้ซื้อกินคือจังบ้านเฮาเด้ บ้านเฮานี่สบายนะคะ อืม มานะคะมาทานด้วยกัน ไข่ด้วยนะคะ นี่ โอ้ มึง ไข่เปรี้ยวต้มพอดีเลยค่ะสามนาที พอน้ำเดือดสามนาทีเปรี้ยวก็ปิดเลยค่ะ ไข่เหลืองพอดี อร่อยนะคะทุกคน แล้วก็เป็นกุ้งนะคะ กุ้งแม่ไข่เนี่ยค่ะกินแซ่บ อายุหลายมาก็กินอีหยังแบบ อีหยังยากนะแม่ค่ะเปรี้ยวไก่ก็ยังเหม็นเนาะ <laughs> ไก่ก็เหม็นเนื้อก็เหม็นหมูก็เหม็น เปรี้ยวกินแต่กุ้งกับอาหารทะเลแล้วก็ปลาค่ะ อืมนะคะทุกคน ทุกคนได้หยังกินเนาะจากวันไหนวันนี้ เปรี้ยวก็กินกุ้งนะคะนี่ล่ะ กุ้งมีไข่บ่นะอู้ยบ่นะอ่อนซ้อนลาย กินได้อยู่ได้ค่ะไข่กุ้งนี่แต่ว่ากินหลายๆมันมันเมาได้ค่ะทุกคน ไม่ใช่สิเฮาเมาเวียนหัวนะแม่ค่ะ แซ่บอยู่ กุ้งแช่แข็งอันนี้นัวดีดีเลยจ้ะเวลาเขาแกะแล้วเอา บางคนนะคะเขาจะเอาเปลือกกุ้งแล้วก็หัวกุ้งอะไปต้มเราเอาหัวน้ำต้มจากหัวกุ้งมาเป็นน้ำซุปและเฮ็ดเกี่ยวกับอาหารทะเลหรือว่า ซุป เกี่ยวกับพวก คนที่กินเนื้อปลาหรือว่ากินพวกอาหารทะเลยาเบียวแล้วมักเฮ็ดค่ะเรามักเอาตัดเอาหัวกุ้งจังซี่หักเอาหัวกุ้งจังซี่ แล้วก็ไปต้มใส่พวก หัวหอมพวกผักจังซี่นะคะ แล้วก็เอามาเสิร์ฟกับ ขนมปังกระเทียมนะคะ แล้วเพิ่นก็เฮ็ดซุปให้พวกเปรี้ยวกินนะคะแล้วก็ได้จำได้ อืม อร่อยมากเลยนะคะอืมอร่อย ผ้ากันเปื้อนใส่ดีหรือเปล่าเนาะ <laughs> เนี่ยค่ะทุกคน นะคะอ๋อเฮียสั่งว่าเป็นยังแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วนะคะ ถ้าอยากกินเพิ่มเราก็จะเอาโห้ยลงไปเนาะค่ะทุกคน ไม่เห็นซ้ำ เปรี้ยวก็เฮ็ดง่ายกินง่ายค่ะทุกคน นี่แหละค่ะชีวิตในต่างแดนของเปรี้ยวนะคะทุกคนเมื่อก่อนนะคะเปรี้ยวอยากกินอีหยัง ของมันต้องมีเปรี้ยวซื้อมาเต็มตู้ค่ะทุกคนแล้วบัดนี้เปรี้ยวกินบ่ทันน่ะแม่ค่ะ เปรี้ยวกินบ่ทัน กินบ่ทันมันก็ไปบ้านเก่านะคะทุกคนมันก็ไปบ้านเก่าหมดนะคะ นี่แหละค่ะ บางครั้งอหย่างเขาคิดว่าของมันต้องมีของมันต้อง ต้องซื้อจังซี่นะคะซื้อมาแล้วเขาก็กินบ่ทัน บักทั่วเปรี้ยวเพิ่งถิ่มไปทุกคนบักทั่วฝักยาวไปแล้วเสียดายเปรี้ยวบ่เห็นนะแม่ค่ะกำนึงเอาโลด เสียดายคัก อืมนั่นแหละค่ะทุกคน มาเด้อจ้ามาแซ่บๆน้ำกัน วันนี้ไปกินให้ทุกคนเบิ่งจะว่าเปรี้ยวเด้อ อืม อร่อยมากเลยค่ะ นัวมากเลยนะคะ แซ่บหลาย แซ่บไผ่แซ่บมันเนาะค่ะเปรี้ยวกินบ่ค่อยเผ็ดนะคะ อร่อยมาก ถ้าผู้ใดมากินเผ็ดก็ใส่ลงไปนะจ๊ะ เปรี้ยวใส่หน่อยเดียวเพื่อให้เขารู้ว่าใส่แน่ <laughs> ปกติก็บ่กินดอก แต่คนอื่นเขาก็กินเผ็ดกันเนาะเปรี้ยวกินบ่เผ็ด แต่พอกินได้จริงๆนะคะ อืมอร่อยนะคะ อืม มื้อนี้คุ้มค่ามากเลยค่ะเลิกงานเครื่องมือแล้วเปรี้ยวก็มานอนอยู่บ้านนอน บ่ได้อีหยังเลยนอนอย่างเดียว <laughs> นอนตื่นขึ้นก็หิวบัดนี้ เป็นมื้อแรกที่เปรี้ยวแบบได้พักเต็มที่นะคะ คืนนี้สินอนหลับหรือเปล่าเท่านั้นล่ะ ปลาทู ขนมจีนเจ้าแต่เขาเอิ้น อืม อร่อยมากค่ะ มาด้วยจะมากินกัน ที่เปรี้ยวใส่ถุงมือนี่เพราะว่า เอ่อกุ้งนะคะทุกคน มันจะปักมือเปรี้ยวมีแผลตรงเนี้ยค่ะ เปรี้ยวเฮ็ดกับข้าวให้แฟนเมื่อวานแล้วเปรี้ยวมีดหั่นมือเจ้าของ ดู ดูท้องกุ้งค่ะนัว อร่อย นัวค่ะกุ้งเนี่ย เป็นนัวนัวเป็นแบบ แซ่บทำไมคะกุ้งแช่แข็ง เป็นกุ้งที่เขาแบบว่าตกมาได้แล้วแบบเขาก็ลวกเลยนะคะลวกน้ำร้อนตรงนั้นเลยแล้วก็อัดฟิตแข็งเลย มันก็เลยเฮ็ดให้กุ้งนวลนะคะ แต่จะมีกุ้งอีกแบบนึง เขาเอาคลุกกับเกลือค่ะทุกคนเค็มแห้งแห้ง ถ้าเปรี้ยวกินบ่ได้นี่เปรี้ยวไอโลดแล้วก็ตาเปรี้ยวก็จะสวดออกมานะแม่ค่ะ มันมีเกลือหลายเปรี้ยวกินอย่างที่มีเกลือหลายบ่ได้นะคะ อืม อร่อย มาเด้อจ้ามากินกัน เมื่อวานห้องใต้ดินเปรี้ยวเนาะค่ะทุกคนเนี่ยเสียงดัง แฟนเปรี้ยวตั้งระบบแบบว่าน้ำหยดไว้จังซี่นะคะ แล้ววันนี้ จักว่าน้ำทอดหม่องใดบุสงสัยแบบอาบน้ำแล้วปิดท่อบ่สนิทจังซี่นะคะ มันก็เลยดัง ตีสามกว่าๆเปรี้ยวเป็นคนแบบ ตื่นแล้ว บ่หลับได้ป่ะนี่ <laughs> มาหลับอีกเทื่อตีห้ามันก็ไปเฮ็ดงาน นี่แหละค่ะทุกคนแซ่บหลาย ใครเนี่ย เปรี้ยวตำกระชายนะคะทุกคน แล้วก็บักพริกใส่เนาะจ้ะ แซ่บหลายเด้ มาเด้อจ้า มากินนำกัน งัวของเราเนาะ อร่อยในแบบของเรานะคะ กินอยู่หน้ากล้องนี่ถ้วยเดียวเด้อค่ะ แต่หลังกล้องเนี่ยตักประมาณสองสามถ้วยพุ่นละค่ะ <laughs> เป็นคนที่กินจุมากค่ะ โดยเฉพาะเมนูเส้นๆแบบนี้ค่ะ เปรี้ยวจะกินแค่ปลาแล้วก็อาหารทะเลนะคะ แล้วก็กุ้งอะไรนะคะ เปรี้ยวบ่ได้กินพวกเนื้อไก่เนื้อหมูนะคะ มันย่อยยากค่ะ แล้วก็ท้องเฮาอายุหลายขึ้นแล้วก็ ท้องบ่ค่อยย่อยนะคะ เมนูอาหารเพื่อทุกอย่างต้องมีผักอะค่ะ ทุกคนเห็นบ่ต้องลวกผักใส่น้ำบางจะต้มยำต้องใส่ผักอะค่ะ เพราะว่าท้องเฮา ย่อยยากบ่เหมือนตอนเฮาเป็นวัยรุ่นนะคะ อืม ชีวิตในต่างแดนของเปียวบ่มีหยังหลายค่ะ กินอยู่ง่ายๆแล้วก็นี่คือสำหรับเปรี้ยวเป็นอาหารที่ เลิศรสแล้วค่ะ ทุกคนมีน้ำปลาร้า แล้วก็มีผักมีไข่ให้เฮาได้กิน สำหรับเปรี้ยวเปรี้ยวมีความสุขนะคะ แล้วก็ได้อยู่กับมิตรภาพที่ดีๆ ได้มี ทุกคนที่รักเราก็เอ็นดูเฮาแล้วก็ได้มาทำช่องแล้วเปรี้ยวก็ได้เห็น เอฟ ซี หลากหลายท่านที่เขามาเขียนคอมเมนต์ให้เปรี้ยวนะคะ ทุกคน เปรี้ยวก็ตอบซ่าแน่ไปซ่าแน่ก็จะจะได้ถือโทษด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เปรี้ยวก็เอามาให้ทุกคนได้เบิ่งว่าวันนี้เปรี้ยวกินอีหยังนะคะ เป็นวันง่ายๆสบายๆสำหรับเปรี้ยวทำงานเครื่องวันแล้วก็พักผ่อนดูแลตัวเองนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเปรี้ยวจะไปกินนะหลังกล่องอีกจักสองสามกะละมังนะคะ เปรี้ยวจะกินเพื่อทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย